หน้าปกมึงควรจะเอาอันนี้เป็นหน้าปก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เยอะมาไหม
ยังไม่ขึ้นไลฟ์เลย
แล้วหน้าปืนทั้งคู่เลย
เอาละครับผมห้าเปิดมาแล้วใช่ไหมโอเค5 4 3 2 1
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Highlight Cartoon Club วันนี้นะครับ พวกเราก็อยู่กันที่ประเทศญี่ปุ่น ดีใจมากๆที่ได้มาโอ้โหเรามารบกวนเขานะครับผม เราก็อยู่กันที่
จังหวะซิทคอมมากครับผม
ก็อยู่สถานที่จริงเนาะเป็นร้านอาหารจริง ร้านอาหาร Super Sentai Restaurant กันครับผมตามที่แจ้งไปในไลฟ์เนาะว่า พวกเรามาอยู่กันที่ญี่ปุ่นเนื่องในโอกาสการมาประชุมงานของพวกเรา เพราะตอนนี้ญี่ปุ่นก็เริ่มทยอยเปิดประเทศแล้ว แต่อาจจะยังไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าแบบเต็มที่นะครับผมพวกเราคราวนี้ก็มางานกันพรุ่งนี้เราจะไปเยี่ยมชมโรงถ่ายของโตเอะที่ญี่ปุ่นกัน ซึ่งใช้ถ่ายทำซูเปอร์เซนไตคาเมนไรเดอร์และหลาย ๆ เรื่องจริง ๆ ของโตเอะเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงเราเก็บภาพบรรยากาศมาฝากแน่นอนครับ แต่ว่าวันนี้เรามาเริ่มกันโดยไลฟ์ที่ซูเปอร์เซนไต Restaurant กันอยู่ที่อิเคบุคุโระนะครับผมซึ่งตั้งอยู่ที่สถานที่นี้เป็นสถานที่เดียวกับคาเมนไรเดอร์เดอะไดเนอร์นะครับผมแล้วก็ตั้งแต่ประมาณ 2 ปีที่แล้ว คือมีเปิดโซนของซูเปอร์เซนไต Restaurant เพิ่มเติมขึ้นที่ชั้น 4 ของตึกพาเซล่ารีสอร์ทที่อิเคบุคุโระนะครับผมเพราะเปิดมาตอนนั้นก็ช่วงกลางโควิดพอดี เพราะฉะนั้นตอนนั้นอาจจะ ยังไม่ได้มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยียนได้ วันนี้พวกเราก็เลยตั้งใจจะมาชี้เป้ากันนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศจริง ๆ กันเลย แล้วก็เมื่อกี้ตื่นเต้นเลยลืมแนะนำแขก ผู้มีเกียรตินะครับผมแขกรับเชิญของผมครับคุณปลายคุณม็อบแล้วก็คุณแบงค์ครับผมแนะนำตัวเองหน่อยครับเริ่มที่คุณปลายก่อนเลย
ปลายพิพัฒน์บุญ โอเค ปลายพิพัฒน์บุญสิทธิเลิศนะครับ ก็ควบคุมงานภาคเกี่ยวกับของ Cartoon Club แล้วก็ถ้าตัวเด่นๆใน Cartoon Club ก็จะเป็นคิราเมซิลเวอร์ไม่ใช่
ฮะ
โกเซไม่ใช่โกไคซิลเวอร์
โกไคซิลเวอร์
โกไคซิลเวอร์รูแปงเลสแล้วก็โกเลสเลสบัสเตอร์
เลยนะครับ
เลสบัสเตอร์ครับผม
ครับ แล้วก็คุณม็อบครับ
ครับ สวัสดีครับ ม็อบครับผม จากภาคก็จะมีคิราเมเรสครับ แล้วก็โกไคกรีนครับผม
ครับผมขอเสียงตัวอย่างนิดหนึ่งครับผมวันนี้
เขียนเฉลยไอเดียมันปิ้ง
นี่ครับผมแล้วก็คุณแบงค์ครับ
สวัสดีครับ แบงค์รุจิระขจีเจริญครับ ให้เสียงภาคเป็นริวโซเรสจากริวโซเจอร์ แล้วก็บลูบัสเตอร์จาก
โกบัสเตอร์
โกบัสเตอร์สิ
โกบัสเตอร์
กระบวนการจราจรโกบัสเตอร์ครับผม ขอเสียงนิดหนึ่งยกตัวอย่างครับผม
ไอเดียมันปิ้งไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เล่นอีกเล่นไม่ยอมไม่ยอม
ครับผม
ริวโซเชส
นี่ครับผมก็ดีใจมากนะครับวันนี้ผมอยู่กับผู้กำกับภาคแล้วก็ทั้งคิราเมเรสแล้วก็ริวโซเรสเลยนะครับผมส่วนเซนไกเจอร์ยังรอก่อนนะแต่วันนี้ก็มีภาพบรรยากาศโอ้โหมาถึงที่ญี่ปุ่นก็จะมีธีมเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นดอนบราเตอร์นะครับผมเซนไคเจอร์แล้วก็เซนไตภาคอื่นๆอีกมากมายงั้นตามผมไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผม
มาเลยครับ
ได้ยินเพลงแล้วอยากขึ้นเดนไลเนอร์เลยในตอนนี้ <laughs> ครับผมอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับผมก็จะมีนักแสดงต่างๆของทั้งเซนไตและไรเดอร์เพราะว่าเซนไตกับไรเดอร์เนี่ยเป็น property หลักของโตเอะคอมพานีนะครับผมซึ่งถ้าส่วนของการ์ตูนคลับเราก็เป็นผู้ดูแลลิขสิทธิ์เซนไตหรือขบวนการ5สีในประเทศไทยกันนะครับผมในร้านนี้ก็จะมีบรรยากาศของทั้ง2เรื่องให้รับชมกันนะครับผมเมื่อกี้ผมตกอะไรตรงนี้ไปบ้างไหมเอ่ยตรงทางเข้าเดี๋ยวกลัวลืม ขาดตกตรงไหนไปบ้างอ๋ออันนี้ก็จะเป็นตู้คาชาปองนะครับผมก็จะมีของแต่ตู้คาชาปองที่นี่ก็จะพิเศษว่าจะมีแค่ของเซนไตและไรเดอร์เลยนะครับผมก็ตามธีมตรงนี้เลยนะครับผมนี่ครับก็จะเป็นของการ์ด ที่เกี่ยวกับไรเดอร์และเซนไตเช่นกันนะครับผม อันนี้เราอยู่ชั้น 4 ของตึกพาเซล่ารีสอร์ทอิเคบุคุโระเนาะก็จะมีชั้นอื่นๆที่เป็นร้านอาหารธีมต่างๆ มากมายไม่ว่าจะเป็นสเปน หรือว่าเป็นอาหาร diner ทั่วไป แต่ว่าชั้น 4 เนี่ยก็จะเป็นคาเมนไรเดอร์แล้วก็ซูเปอร์เซนไตเลยนะครับผมอันนี้ก็รวมโอ้คลาสสิกมากเลยจูเรนเจอร์นะครับผมแล้วก็โกเรนเจอร์รุ่นแรกนะครับชินเคนเจอร์เนาะมีหลาย ๆ เรื่องเลยครับผมเดี๋ยวตามผมเข้ามาข้างในกันดีกว่าอ๋ออันนี้น้ำคุณม็อบหรือน้ำผมน้ำผมนะครับผม
น้ำผม ถือมาครับคุณนกเลี้ยงไว้
อ๋อขอบคุณมากครับผม วันนี้คุณม็อบถือผมก็เลยน้ำคิราเมเลสหรือแม้กระทั่ง
อันนี้ <laughs> ก็เป็นธีมของคิราเม
ร้านอาหารธีมนี้ก่อนก็สั่งน้ำดื่มมาเดี๋ยวจิบดื่มโชว์ก่อน
คิราเมเจอร์
น้ำดื่มถ้ามาที่ร้านแล้วมันก็ต้องเป็นธีมเกี่ยวกับเซนไตเพราะฉะนั้นก็เป็นน้ำของคิราเมเรสเลยครับผมก็จะเป็น float รสสตรอเบอรี่นะครับผม ปิ๊งมากๆไอเดียมันปิ๊งมากๆเลยนี่ตามเข้ามากันเลยครับ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศเนาะผมอาจจะพูดเสียงเบาลงนิดนึงดูภาพบรรยากาศคร่าวๆเพราะว่ามีแขกท่านอื่นทานอยู่จริงแล้วช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาเที่ยง 45 ที่ญี่ปุ่นก็มี พนักงานออฟฟิศมีแฟนๆเซนไตและไรเดอร์เข้ามาทานอาหารเที่ยงกันตรงนี้จริงๆนะครับผม นี่ก็เป็น standee ของเซนไคเจอร์นะครับผมจะเป็นน่าจะเป็นลายเซ็นของนักแสดงเซนไคเจอร์ต่างๆที่เข้ามาเซ็นกันตรงนี้นะครับผมนี่หุ่นยนต์ นะครับของทางไรเดอร์และเซนไต เมื่อก่อนร้านอาหารนี้ถ้าเพื่อนๆที่เคยมาสมัยเป็นคาเมนไรเดอร์ก็จะเป็นเพราะต้องถามคุณม็อบคุณม็อบมาช่วยร่วมนิดนึงตอนนั้นที่คุณม็อบมาเขาก็จะเป็นธีม
อ๋อเป็นคาเมนไรเดอร์หมดเลย
คาเมนไรเดอร์เลยตอนนี้ก็จะเป็นครึ่งครึ่งไรเดอร์กับเซนไต
ตอนนี้แบ่งเป็น part นี้เป็น เซนไต part นี้เป็นไรเดอร์แบ่งเป็น part เลย
นี่ก็เก้าอี้ช็อกเกอร์นะครับ อันนี้ก็ถ้าสั่งอาหารเมนูก็จะอยู่ตรงนี้แบ่งครึ่งชัดเจนเกี่ยวกับตังธีมเลยนะครับ ก็จะเป็นคาเมนไรเดอร์ ซูเปอร์เซนไต กิมมิคอันหนึงที่ผมชอบแล้วน่ารักมาก ๆ เลยก็คือเวลาสั่งอาหารอ่ะเดี๋ยวตามมาดูกันดีกว่าครับผม นี่เป็นภาพบรรยากาศนักแสดงหลาย ๆ ท่านเคยมาร่วม ทานอาหารที่นี่แวะมาเยี่ยมเยียนก็จะมีลายเซ็นของเขาที่มาให้รับชมกันมีหุ่นยนต์นะครับผมมีคิวเรนโอผมมีหลาย ๆ หลาย ๆ หุ่นยนต์มากมากมากมายเลยนะครับผม ธีมต่างๆ นักแสดงนะครับผม อันนี้โต๊ะอาหารของพวกเรานะครับผม
You ordered
ก็วันนี้
Drink คิราเม red float
นอกจากทางทีมภาค ผมก็อยู่กับทีมงานของบริษัทโตเอะคอมพานีด้วยนะครับผม
Kiramei restaurant.
Can I briefly introduce you in the video? <laughs> Yeah,
Really? <laughs>
ออกมาไหมไม่มีหรอกออกมาไหม
briefly.
โอเค
Interview. This is first time
Briefly introduce. Oh.
in my life.
<laughs> It's easy นะ
<laughs>
โอเค มันจะติดเหรอครับผมไม่ได้ยินชัด
แค่
Should I stand?
มันจะได้ยินชัดคุณนพไม่ได้ยินหรอ
อ๋อโอเค ครับผม
ไม่ตรงนี้เสียงดังไงมีเพลงมีอะไรด้วยไงเราจะได้ไม่ต้องตะโกนแข่งใจคนอื่น
อ่ะงั้นเดี๋ยวดูอันอื่นก่อนดีกว่าちょっと待って ちょっと待って Like I will prepare the ทาโกยากิ and สปาเกตตีอ๋อผมใต้ค่ะอ๋อผม chicken
แล้วก็ข้าวผัด
So
จะไปหยิบให้แต่แรก
พี่ตู่แบบไหนเนี่ย เอ้า ไม่เป็นไร
เสียไม่ได้คุณนพเพราะว่าสูตรคนละแบบ
ได้สิได้สิ ไม่เข้า
เดี๋ยวถามว่า
ไม่เป็นไร โอเคอ่ะ ครับผมกลับมาเนาะวันนี้ผมก็อยู่กับคุณ <coughs> กาคุโยชิดะนะครับผมso right now I'm with กาคุโยชิดะซัง from Toei Company คุณกาคุเป็นผู้ดูแลลิขสิทธิ์จากทางโตเอกเลยนะครับผม So กาคุซัง handle Super Sentai and Kamen Rider for Thailand territory.
Yeah. Yeah. I'm in charge of Thailand.
So yep, so we collaborate very closely. So ต้องขอบคุณ we have to thank you <laughs> กาคุซัง for
No, you're always welcome.
bringing us here.
<laughs>
So really excited to be at the Super Sentai restaurant too. So this is the live on Cartoon Club
Yeah.
channel, YouTube channel. So it's the hub of fans to watch the Super Sentai. So today we bring the fans To the Super Sentai restaurant, and tomorrow we'll also record the
To studio.
atmosphere of Toei Studio. So เราก็ขอบคุณคุณคาคุและทีมงานโตเอะตลอดเวลา 5 years that we collaborate since Zyuohger,
Yeah, from Zero.
from since the 40th anniversary. So really appreciate everything and thank you so much คาคุซัง
No. Really appreciate
ขอบคุณมาก ครับ
because of your big
Oh, <laughs> thank you, thank you.
Thank you. Thank you.
ขอบคุณมากครับผม So I will walk around briefly to the restaurant.
Okay.
Thank you so much คาคุซัง Thank you. เดี๋ยวไก่ตามมา อันนี้ก็เมนูอาหารนะครับผมเดี๋ยวให้ดูอาหารกันก่อน อาหารก็จะมาในธีมของซูเปอร์เซนไตแล้วก็คาเมนไรเดอร์เลยเนาะอันนี้ก็สปาเกตตี้โกไคเจอร์นะครับผม
ใช่ฮะ อันนี้เป็นชุดข้าวเด็กของคิราเมเจอร์ครับ
นี่ อันนี้คุณม็อบเอามาเองหรือว่าอ๋อเอามาเองอ๋อโอเคครับผมเป็นชุดข้าวของคิราเมเจอร์นะครับผมก็จะปิ๊งปิ๊งหน่อยเนาะมีดาวเลย
เอามาเองครับ <laughs> เอามาเองครับ ครับปิ๊งๆนะ
<laughs> นี่ครับผมแล้วของคุณแบงค์เป็นอะไรครับ
ของแมววาว ของผมเป็นอิจิโกะกับน้ำดื่มนี่ของโดมบราเธอร์
อ๋อของคุณแบงค์เป็น น้ำดื่ม อ๋อต้องมาดูมุมนี้ครับคุณแผนครับเมนูจะดูเป็นหน้าไรเดอร์ตรงนี้เนาะโอเค ครับผม แล้วก็อันนี้นะครับเป็นภาพเกี่ยวกับกระบวนการต่างๆเนาะก็อะไรจะหาว่าโกเรนเจอร์อยู่ไหน ก็เริ่มตั้งแต่ โกเรนเจอร์เลยเนาะแจ็คเกอร์แจ็คคิวนะครับผม ขบวนการต่างๆของเซนไตเลยนะครับก็จะมียาวไปจนถึงปัจจุบันเลยอันนี้ก็จะเป็นภาพโปสเตอร์เกี่ยวกับ movie ต่างๆ แล้วก็นักแสดง ที่ได้มีโอกาส มาเยี่ยมที่สถานที่แห่งนี้จริง ๆ นะครับผมก็จะมีเขียน แสดงความยินดีขอบคุณที่ได้มาร่วมในสถานที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เกี่ยวกับ movie ซูเปอร์เซนไตนะครับที่เขาฉายเมื่อปีก่อนนะครับผม ธีมก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีธีมฝั่งนู้นก็จะเป็นธีมของไรเดอร์นะครับ ถ้ามาในส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะมีหุ่น figure ของ เซนไตต่างๆนะครับผมโกไคเจอร์ชินเคนเจอร์นะครับผมนี่จูเรนเจอร์นะครับผมดูน่าสนใจมากๆครับอันนี้แหละครับที่พูดถึงก็จะเป็นภาพกระบวนการและภาพกระบวนการไหนมีนักแสดงได้มีโอกาสมาร่วมเขาก็จะมีลายเซ็นให้เขียนตรงนี้เลยนะครับผม นี่โอเรนเจอร์เนาะใช่ครับผม เป็นกระบวนการต่างๆ จนถึงอันนี้กำลังจะถามดอนบัตเตอร์อยู่ไหนดอนบัตเตอร์อยู่นี่นะครับผม อย่างที่ไทยของเราตอนนี้ก็มีถึงคิราเมเจอร์นะครับผมถ้าในการดูแลของการ์ตูนคลับก็จะเริ่มตั้งแต่จูเจอร์ก็คือแถบในส่วนตรงนี้ แล้วเราก็มีการย้อนมาทำกระบวนการตามโปรเจกต์ของเราที่รีไลเซนด้วย อันนี้ก็ใหม่เลยเคียวริวเจอร์ของเรานะครับผมขบวนการจารชนโกบัสเตอร์นะครับผมโกไคเจอร์นะครับ โกเซเจอร์ชินเคนเจอร์นะครับผม ประมาณนี้ครับธีมร้านต่างๆนะครับผม แอบเห็นโปสเตอร์ เซนไต เทนโกไคเจอร์ด้วย <laughs> ไม่ลืมเจรจาอยู่เนาะครับผมก็บอกข่าวดีวันนี้ผมอยู่กับเขาด้วยแหละก็น่าจะมีโปรเจกต์ที่น่าสนใจอีกมากมายมาคุยกันนะครับผมเพลงก็จะเปิดในธีมเซนไตสลับกับไรเดอร์นะครับผม อันนี้ก็เพลงเดนโอครับผมนะฮะก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศแขกเริ่มมาทานอาหารกันเยอะแล้วผมเลยอาจจะต้องเงียบเสียงนิดนึงให้ดูแผนบรรยากาศภาพรวมนิดนึงครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะคึกคักตามสไตล์ที่คนมาแวะมาเยี่ยมบรรยากาศมาทานร้านอาหารกันนะครับผม โอเค นั้นวันนี้ไลฟ์ก็อาจจะแค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่าเรา มาอยู่ในสถานที่ที่เขาทานอาหารกันอยู่แต่ว่ามาญี่ปุ่นทริปนี้นะครับผมเรามาทริปทางธุรกิจพา ได้มีโอกาสพาทีมภาคทีมงานการ์ตูนคลับนะครับผมมาดูการถ่ายทำของเซนไตจริงเพื่อที่จะมาพัฒนาการโปรโมทของพวกเราให้ดีที่สุดนะครับผมเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศมาในเทปถัดไปของ Highlight Cartoon Club แน่นอนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกๆคนนะครับผมดีใจมากๆครับที่ได้พาทุกๆคน มาเห็นภาพบรรยากาศที่จริงในประเทศญี่ปุ่นณตอนนี้เลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ